เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับผมกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาอีกแล้วนะฮะมุกทะเลสาบสูญนั่นเองก่อนหน้านี้จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันในวันนี้เลยนะฮะรวมไปถึงอัปเดตใหญ่นะครับผมอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งตัวละครนะครับผมแล้วก็ ด่านต่างๆนานาเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตในคลิปนี้คลิปเดียวเลยก็แล้วกันก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเดี๋ยวเราเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมเลยครับท่านผู้ชม
ครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะแอดไปเลยที่ LINE @powerpay มีแอดนำหน้าหรือสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปที่เพจ PowerPay นะฮะกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติม เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมตอนไหนเติมได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง PowerPay
เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมุกทะเลสาบสูญก่อนเลยก็แล้วกันอันนี้นี่คือกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมไปซื้อทางด้านของเปลือกหอยกันด้วยนะฮะทั้งหมด30เปลือกหอย 9,000 ตำลึงทองนะฮะเดี๋ยวผมซื้อมาเลยก็แล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มไปเลยนะฮะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเดี๋ยวสุ่มก่อนแล้วค่อยมาเปิดให้คนที่แบบว่าเลิกเล่นไปแล้วดูนะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างในกิจกรรมมุกทะเลสาบสูญในรอบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตทางด้านของด่านแล้วก็ VIP อะไรต่างๆนานาด้วยเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนยังไม่รู้ว่าของใน VIP สามารถ ซื้อใหม่ได้อีกแล้วนะครับผมนะ คนที่มาดูคลิปก็ถือว่าได้รับข้อมูลไปนะฮะคนที่ไม่ดูนี่ก็ตัวใครตัวมันนะเขาดูนะ เพราะว่าบางคนเขาก็รู้บางคนเขาก็ไม่รู้เนาะ ช่วงนี้พี่อาจจะไม่ได้ว่างเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมแต่ก็ยังอัปเดตคลิปให้ดูวันเว้นวันเนาะบางวันก็อาจจะอัพประมาณ 4-5 คลิปนะครับผมก็แล้วแต่ช่วงเวลานะฮะ ตอนนี้ก็หาเกมใหม่ๆเล่นอยู่ยังไม่เจอเกมอะไรที่มันเข้าหูเข้าตาเลยนะครับผม หูเศษไอ้นี่ยังไม่ออกเลยว่ะคนดู เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับช่องแรกเนี่ยกุนซือนะฮะนี่เลยกุนซือถึงตัวละคร Gen 6แล้วนะครับผมซุนฮกนั่นเองนะฮะตัวนั้นที่2นะครับผมจะเป็นหีบเลือกสัตว์เทพนะฮะถึง Gen 5ตัวสุดท้ายคือยังไม่มาตัวสุดท้ายจะอยู่ช่องกลางนะแล้วก็อันต่อมานะครับผมหนีหวาแล้วก็เจียงจือหยานะครับผมอัปเดตเข้ามาแล้วหีบเลือกหญิงงามนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามา3 Gen เช่นเดิมนะฮะส่วนตัวละครนั้นยังถึงแค่ Gen 4นะครับผม Gen 5ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาแต่อย่างใดขวานนะครับผมอันนี้นี่คืออีกไม่นานก็เข้าตู้ละไม่ต้องไปเอาก็ได้นะฮะสำหรับสายฟรีเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาทางด้านของหนีหวาหรือเจียงจือหยาไปเลยก็ดีนะฮะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือหญิงงาม3อันนี้นะครับผมคุ้มที่สุดณขณะนี้นะฮะส่วนของอย่างอื่นเนี่ยสามารถที่จะหาได้กิจกรรมต่างๆกิจกรรมกิจธงกิจกรรมอาหารอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถหาได้แต่ว่า ใครที่แบบ อยากเล่นระยะยาวอ่ะนะครับผมปั้นตัวมิติน่าจะ work กว่าเพราะว่าตัวมิติเนี่ยคือเพื่อนๆไม่ต้องย้ายก๊กให้มันปวดหัวนะครับผมไม่ต้องหาตัวละครให้มันปวดหัวตัวมิติมันสามารถ adapt ใช้ได้กับทุกก๊กนะครับผมอันนี้ก็แนะนำไว้สำหรับมือใหม่เนาะอันต่อมานะครับผม อันนี้คือเป็นของที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะหีบเลือกนะครับผมอาวุธ ลุงฟ้านะครับผมนะลุงฟ้าอันต่อมาก็จะเป็น จิ้งจอกนะครับผมจิ้งจอกเก้าหางแล้วก็คันฉองอันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้เพราะว่ามันเข้าทางด้านของกิจธงแล้วนะครับผมนะส่วนหญิงงามอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆก็แล้วกันว่าอยากจะใช้หรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นหญิงงาม Gen 4นะคนดูนะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมส่วนใหญ่ๆส่วนใหญ่นะครับผมของดีๆจะอยู่ช่องกลางนะฮะส่วนใหญ่ๆเฉยเลยกู <laughs> ส่วนใหญ่ของดีๆจะอยู่ในช่องกลางนะครับผม เนี่ยโจโฉเล่าปีซุนกวนลิปโป้อะไรประมาณนี้หีบเครื่องรางนะครับผมนี่จะอยู่ช่องกลางหมดเลยแต่ผมจะเอาเป็น ตัวสัตว์เทพก่อนนะครับผมเพราะว่ามัน ยังไม่เข้าตู้นะฮะแต่ว่าประมาณเดือน2เดือนก็น่าจะเข้าแล้วนะฮะเพราะว่าตัวอื่นๆมันก็เริ่มทยอยอัปเดตเข้ามาแล้วพวกของ ลุงฟ้าเนาะอัปเดตเข้ามาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไอตัวที่มันเป็น ลุงเพลิงก็น่าจะ เข้ามาในกิจกรรมต่างๆที่มันเป็นสะสมนะครับผมสะสมป้ายสะสมอะไรต่างๆเงี้ยนะฮะอันต่อมาช่องสุดท้ายนะฮะอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ผมเลือกอยู่อันเดียวนะครับผมก็คือเศษยันนะฮะเพื่อนๆจะเอาอันไหนก็แล้วแต่เลยแต่ผมจะเลือกเป็นสีลุงนะครับผมนะเพราะว่าสีทองเนี่ยเดี๋ยวรอไปแลกจากกิจกรรม อันนี้เอานะนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูร้านค้าปรารถนานะครับผมร้านค้าปรารถนาเนี่ยหลังๆถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรให้แลกก็ไม่ต้องไปแลกสมมติว่าเพื่อนๆแลกของ Gen 3 Gen 4ไปแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยเหมือนของผมเห็นไหมถ้าแลกไปแล้วอะไรเงี้ยไม่มีอะไรให้แลกเก็บไว้เลยนะครับผมหินตรงนี้เก็บไว้เลยเก็บให้ครบ 20,000 แล้วเอามาแลกพวกนี้นะฮะอันนี้โคตรคุ้มหลังจากนี้ผมจะแลกอันนี้รัวๆแล้วนะปกติผมจะซื้อของ Gen 3 Gen 4ใช่ไหมต้องซื้อ Gen 2 Gen 3 Gen 4ไล่มาต่อไปผมจะไม่ซื้อละผมจะซื้อแค่ Gen 4อย่างเดียวนะฮะ Gen 4อย่างเดียวไอ้ Gen 3พวกนี้คือจะไม่ซื้อแล้วเพราะว่ามันเริ่มที่จะแจกฟรีแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บเป็นทางด้านของยานแปลงร่างละเพราะว่าเวลาเราสะสมครบ2ตัวละครนะครับผมมันจะได้ทางด้านของโบนัสโจมตีแล้วก็โบนัสป้องกันซึ่งถ้าเกิดว่ารวมกันประมาณ 4-5 คู่เนี่ยก็คือมันเป็น100อยู่นะคนดูนะ อันนี้ก็เก็บสะสมไว้ก่อนอันต่อมานะครับผมทางด้านของ VIP VIP นี่คือเป็นอะไรที่โคตรว้าวเพื่อนๆที่มี VIP สูงๆนะครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะฮะคนที่ V12 13 14 15 โคตรได้เปรียบเลยนะฮะในกิจกรรมนี้เนี่ยอย่างของผมเนี่ยเห็นปะ ได้มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับV15 เนี่ยได้ชุดมาแล้วก็ได้สัตว์เทพมาด้วยนะครับผม อาจารย์ฟ้า
เสียงดังก้องสถาน
แน
มหาวิถีไร้ร่าง
่ แล้วพอมันอัปเดตเป็นทางด้านของ ลุงฟ้ามันก็จะปรับขึ้นเรื่อยๆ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 แล้วก็ V16 เห็นไหม โอ้โหได้กลศึกลุงเพลิงเลยอ่ะคนดู กลศึกลุงเพลิงเลยนะโคตรตึง V16 นะแต่ว่าอันนี้ของเรามันไม่ได้เติมหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วไง นี่เห็นไหมได้มาอีกแล้วนะครับผมฉายากับทางด้านของไอตัวเครื่องรางนะครับผมเป็นเครื่องรางระดับลุงเพลิงเลยนะ ซื้อมาครับผมวันนี้เน็ตมันก็จะนี่หน่อย ได้มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอรสสวรรค์นะฮะฉายาเหมือนเดิมแล้วก็เครื่องรางนะฮะอันต่อมาก็เป็นอันนี้เลยนะครับผมแน่ ซาตาแล้วก็อุปกรณ์นะเดี๋ยวอันเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ไปตัดให้นะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า ดูแล้วยังไม่ได้ตัดเนี่ยก็คือ คุณมาเร็วมากนะครับผมปกตินี่พี่ตัดไม่เป็นนะแต่ใน YouTube นี่เริ่มตัดเป็นละ <laughs> ไปตัดใน YouTube เอาแน่เห็นไหม แน่ของ V13 ได้อันนี้ของ V12 ได้อันนี้ซื้อมาละเห็นนะ โคตรตึงถ้าเกิดว่าเรามีแบบ VIP สูงๆนะครับผม เวลาซื้อของซื้ออะไรก็พยายามหาคนที่แบบของไปไกลๆแล้วหรือไม่ก็ VIP สูงๆมันจะได้เปรียบนะได้ชุด
เงามายายักษา
ยักษา แล้วก็
กระบี่คู่ชิงวิญญาณ
ได้ skill มาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครอันนี้คือผมแบบได้ครบหมดแล้วนะฮะตัว Gen 1ตัว Gen 1มีก็เหมือนไม่มีอะ ได้ก็เหมือนไม่ได้อันต่อมานะครับผมจะเป็นเศษของอาวุธลุงเพลิงนะอย่างละ200ชิ้นนะฮะนี่เลยทั้งชุดอาวุธหัวได้มาหมดเลย ตั้งแต่ V6 7 8 นะครับผมได้ครบเซตได้ฉายามาด้วย ตำลึงทองก็ ล่อยหล่อไปเรื่อยๆนะครับผมดีหน่อยว่ากิจกรรมใหม่มันแจกตำลึงทองเยอะอยู่นะฮะ แน่อันนี้คือได้เป็นชิ้นเลยเดี๋ยวเราเอาไป ย่อยสลายเอานะฮะ นี่เห็นไหม คือได้เหมือนได้อย่างละ3ชิ้นอะเนาะเพราะว่ามัน ต้องเอาไปสะสมเศษด้วยไงอ่ะประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นชุดของ V2 V3 V4 อะไรประมาณนี้นะครับผม ตำลึงทองเหลืออยู่ 4,000 จาก 20,000 กว่า เกลี้ยงกิ๊บเลยนะครับผมอันต่อมา เป็นอันนี้นะฮะตราประทับนะครับผมอันนี้เป็นอันใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่แบบว่าไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะคือเพื่อนๆต้องเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยสมมติว่าจะเอาพัดใช่ไหมเพราะว่าอันอื่นของผมเนี่ยมันเป็น สีฟ้าหมดแล้วสีฟ้าคือออกแค่ 1% นะสังเกตดูเห็นปะ สีทอง 81% นะฮะ สีที่มันเป็นสีฟ้าแบบนี้โอกาสออก 12% สีแดงนะครับผมโอกาสออก 6% แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือเนี่ยสีฟ้าที่ผมใส่อยู่เนี่ยขาดอยู่แค่ชิ้นเดียวนะคนดูนี่แล้วก็กดผลิตไปได้เลย ปั๊บ เนี่ยมันก็จะได้ของมาพอได้ของมาปุ๊บเนี่ยได้ของกากอย่าเพิ่งย่อยทิ้งนะอย่าเพิ่งย่อยทิ้งให้มาดูทางด้านของการล้างหลอมมันก่อนเพราะว่าของบางชิ้นบางอันเนี่ยเวลาเรากดล้างหลอมแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะโยกหลอมอ่ะอันที่ดีที่สุดอะมาไว้ฝั่งนี้ได้ต่อให้ขั้นกากกว่านะครับผมแต่ถ้ามันมี status ที่สูงกว่าเนี่ยมันสามารถ โยกย้ายนะฮะหลอมได้นี่เดี๋ยวผมเอาออกก่อนเนี่ยอันไหนบางอันที่แบบ หลอมมันไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ย่อยทิ้งได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ option มันดีกว่าก็อย่าเพิ่งย้ายนะฮะ เนี่ยเรากดไปได้เลย นี่เห็นไหม อันนี้ก็กดไปได้เลย ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มัน ขึ้น status ขึ้นมาเนี่ยก็ค่อยล้างหลอมอันนี้มีสีแดงอันนี้สีแดง2เนี่ย status สีของผมเนี่ยสีฟ้า เกือบหมดละนะครับผมสีฟ้าเกือบหมดละเหลือแต่อันนี้อันเดียวอันนี้มันเป็นสีแดงนะ status สีฟ้าไม่ได้เพราะว่าขั้นมันต่ำกว่านะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องสุ่มอันเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สีฟ้าให้ครบ ปั๊บ เนี่ยได้ห่อของนี่มาแล้วเฮ้ยได้ปะอ๋อไม่ได้ มีแต่ อันนี้ นี่ มีแต่ status นะครับผมที่สามารถโยกย้ายได้ นี่มันเป็นขั้น3ว่ะคนดู เนี่ยโยกย้ายได้เห็นไหมโยกย้ายล้างหลอมได้ ปั๊บ อันนี้ก็ล้างหลอมต่อปั๊บ แล้วก็ล้างต่อ ปั๊บเนี่ยโยก status สีแดงมาหมดละ เรียบร้อยแล้วก็คลิกเดียวแยก ปั๊บ จริงๆอันเนี้ยอันนี้มันเยอะกว่านี่หว่าผมดูผิดคนดู อันนี้มันสีแดงอะเนาะ แต่ทำไมอันนี้มันโอกาสออก12อันนี้โอกาสมันออกแค่ 6% วะแต่ status อันนี้มันเยอะกว่า นี่170,000นะอันนี้101,000นะ หรือว่าอันเมื่อกี้มันไอ้นี่ผิดวะคนดู มันเป็นสีทองหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้เห็นมัน70,000อะไม่เป็นไรประมาณเนี้ย <coughs> วิธีการทำก็ประมาณนี้แหละเหมือนที่ผมทำอยู่นี่แหละนะครับผมหรือว่าใครที่อยากสุ่มรัวๆอย่างเงี้ยเหลือเศษเยอะนะครับผมเอามาย่อยทิ้งเลยไอ้พวกเศษ skill เนี่ยเห็นไหมเศษ skill ที่เราไม่ได้ใช้ที่บางคนบอกว่าโอ้โหได้เศษมาเยอะเลยเล่นผ่านด่านแล้วก็แทบจะไม่ได้ใช้อะไรตอนนี้ได้ใช้แล้วนะครับผมนะเนี่ยได้ใช้แล้วเห็นปะ ได้ตั้ง 2,000 นะครับผม ได้มา 2,000 เนี่ยเราก็กดหลอมไม่ได้เลยเนี่ย skill เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาไล่ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับผมของผมเดี๋ยวเอาประมาณนี้ก็แล้วกัน 2,000 กว่านี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว สำหรับตานะฮะเนี่ยก็มากดผลิตไปเรื่อยๆ เอาอันที่เรายังไม่ได้อะเดี๋ยวมันก็ได้เอง พยายามให้มันได้สีฟ้าเนี่ยคนดูดีที่สุด โอ้ยนี่ไงมาละเนี่ยมาละสีฟ้านะครับผมแล้วก็กดแทนที่ไปได้เลยหลังจากนั้นก็กดล้างหลอมนะฮะเดี๋ยวมันจะเอาอันที่ดีที่สุดมาให้เรา หรือใครที่อยากจะเล่นเป็นสายโจมตีอย่างเงี้ยก็ หา status ที่เป็นสายโจมตีก็ได้อันนี้ป้องกันกายใช่ไหม นี่ป้องกันกายอันนี้จะเป็น เนี่ยเห็นไหมต้านกุนซืออะไรเงี้ย หรือว่าจะเสริมบล็อกก็ได้บล็อกก็จะทำให้เรา อยู่ได้นานขึ้นนะครับผมเนี่ยกุนซืออย่างเงี้ย ปั๊บ นี่ หมดละนะฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมอันต่อมาจะเป็นการผ่านด่านละนะฮะอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะตัวละครสามารถ เล่นด่านผจญภัยเพิ่มได้แล้วนะแพทปัจจุบันนี้นะฮะเดี๋ยวผมต้องไป เล่นเพิ่มเติมก่อนนะครับผมของอย่างอื่นก็ซ้ำๆเดิมๆครับผมก็เป็นการอัปเดตด่านต่างๆนานาเนาะให้มันสามารถเล่นได้เยอะขึ้นนะฮะเพราะว่าคนที่แบบเล่นมานานแล้วมันตันแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม GM เขาก็เลยอัปเดต patch เข้ามาให้ ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยสามารถที่จะมีอะไรทำนะฮะในแต่ละวันมันจะได้ไม่เบื่อมากกว่าเดิม ทุกวันนี้ก็คือเข้าเกมมานะฮะ quest นี่แทบจะไม่ทำกันเลยแต่ละคนนะครับผมก็ตอนนี้นะอัปเดต patch เข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็รอเล่นตัวละครลุงฟ้าได้แล้วนะครับผมหลายๆคนก็น่าจะเติมไปแล้วแหละนะเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วก็เป็นการ preview skill ของแต่ละตัวละครก็แล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมอ่ะฝากด้วยละกันร้านเติมเกมของเรานะฮะ PowerPay นั่นเองนะครับผมอ้าวผิดอันเฮ้ยเอ้ยกดแต่ละอันงงไปหมดแล้ว
ครับผมและสำหรับใครที่อยากเติม
PowerPay นี่เลยนะครับผมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงทั้ง PowerPay แล้วก็ Power กาชานะครับผมเพื่อท่านใดสนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม